แล้ววันนี้เราก็อยู่กันที่ Thunderdome Stadium นะครับกับเมืองทองยูไนเต็ดนะฮะแล้วก็ข้างหลังที่เห็นอยู่นี้ก็คือ Mitsubishi ได้มาแถลงข่าวร่วมสนับสนุนทีมเมืองทองนะฮะให้สู้ศึกไทยลีกในปี สองพันยี่สิบสอง และ สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศนะครับว่าการเซ็นสัญญานั้นมีอะไรแล้วก็เขาเซ็นสัญญากันกี่ปียังไงในรายละเอียดนะครับ
Mitsubishi Motor ประเทศไทยครับถือเป็นผู้ผลิตผู้จัดจำหน่ายและส่งออกรถยนต์ Mitsubishi ไปกว่า หนึ่งร้อย
กดจากนี่ก็ได้
ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกครับ เพื่อให้เข้าถึงไลฟ์สไตล์ของคนไทยนะครับ โดยผ่านทางกีฬาฟุตบอลครับ
ส่วนการมาครั้งนี้นะครับของ Mitsubishi ที่มาสนับสนุนเมืองทองก็เพื่อที่จะให้จิตวิญญาณของแรลลี่อาร์ตนั้นเข้าไปในกลุ่มของวัยรุ่น แล้วก็คนที่ชมกีฬานะฮะก็อยากให้ผู้ที่ชมผู้เข้าแข่งขันต่างๆนักฟุตบอลต่างๆนั้น
ในนามของสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด
ได้รู้จักแรลลี่อาร์ตเพิ่มมากขึ้นนะครับนี่คือจิตวิญญาณที่ Mitsubishi นั้นมาสนับสนุน
มีความยินดี ที่ได้รับการสนับสนุน จากบริษัท
เมืองทองเพื่อสู้ศึกในไทยลีกครั้งนี้ครับ
มอเตอร์ ประเทศ ซึ่งเป็นแบรนด์รถยนต์ชั้นนำระดับโลกและได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในประเทศไทย โดยทาง Mitsubishi Motors นั้นมีความมุ่งมั่นในการดำเนินงาน และพัฒนายานยนต์มาโดยตลอดภายใต้ปรัชญา Drive Your Ambition ซึ่งก็มีความสอดคล้องกับแนวทางการก้าวไปสู่ความสำเร็จของสโมสรที่จะร่วมกันขับเคลื่อนความมุ่งมั่นอย่างเต็มประสิทธิภาพ
ขอเสียงปรบมือนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับคุณวิรัตเหรียญทองประธานสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดด้วยนะครับ Number two thousand twenty-two represent the current years to Mister Arata Takahashi, the executive from Mitsubishi Motors Thailand นะครับก็เห็นโลโก้ของทาง Mitsubishi Motor นะครับอยู่บริเวณด้านหลังคอนะครับ แล้วก็ตัวเลข สองพันยี่สิบสอง นะครับ นั่นก็คือปีนะครับในการที่ Mitsubishi Motor เข้ามาสนับสนุนนะครับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
และนี่ก็เป็นภาพที่รถยนต์ Mitsubishi นั้นเข้ามาสนับสนุนทีมเมืองทองยูไนเต็ดนะครับก็ร่วมสู้ศึกในปี สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับโดย Mitsubishi ก็เข้ามาอยู่ที่ตำแหน่ง
Drive Your Ambition นะครับ
ด้านหลังนะครับตรงคอเสื้อนะครับ
นิยามของ Mitsubishi Motor นะครับนะครับ
มิตซูบิชิมอเตอร์กับเมืองทองยูไนเต็ดครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับระหว่างไทยลีกในปีนี้นะครับว่า
อย่างเป็นทางการนะครับในฤดูกาลนี้ของเมืองทองยูไนเต็ดครับ
เมืองทองนั้นจะขึ้นชั้นไปอยู่อันดับที่เท่าไหร่นะฮะเพราะว่าช่วงปีหลังๆนี่ก็ฟอร์มตกไปหน่อยแต่ว่าตอนนี้ Mitsubishi เข้ามาแล้วเพื่อจะมีพลังในการขับเคลื่อนให้แรงขึ้นนะครับ
ด้านหลังครับ เรียบร้อยไหมครับ
ก็ขอให้เมืองทองยูไนเต็ดนั้นกลับมา
ถ้าได้ภาพแล้ว
ยิ่งใหญ่เหมือนเดิมนะครับก็
บอกเลยนะครับ อยากได้ภาพไหนนะครับ
นะฮะ และนี่ก็เป็นภาพที่บรรดาสื่อมวลชนนะร่วมแถลงข่าวทั้งสายกีฬาสายรถยนต์นะครับแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบในกีฬา
นะครับ
Mitsubishi Motors เนี่ยนะคะก็มีแบรนด์ที่เรียกว่า Ralliart นะคะซึ่งก็อยู่ในการแข่งขันของ World Championship การแข่งขันของ Motorsport มาโดยตลอดการแข่งขัน Motorsport นั้นจะต้องเผชิญกับสภาวะการสิ่งแวดล้อมที่โหดร้ายพอสมควร แต่ภายใต้สภาวะการเช่นนั้นเนี่ยเราจะทำอย่างไร เพื่อชนะ
แม่งนิ่งดี
นะคะ ในการแข่งฟุตบอลก็เช่นกัน เราจะเล่นมุ่งสู่ชัยชนะ
แทนนะพี่ดูดิ
ในมุมมองว่าในส่วนของจิตวิญญาณแห่งชัยชนะที่ Mitsubishi Motors นั้นมีมาโดยตลอดเนี่ยมีความสอดคล้องกับสโมสรฟุตบอลเมืองทองยูไนเต็ดสโมสรฟุตบอลในซีซั่นปี
จริงนะ
สองพันยี่สิบสอง ถึงปี สองพันยี่สิบสาม ในอนาคตจะเป็นอย่างไรเรายังไม่ได้มีการตัดสินใจ
で、最初の質問もですね、えーと、我々が担当になってจะก้าวไปด้วยกันนะครับ ให้ได้
และนี่ก็เป็นภาพนะครับการเซ็นสัญญากันระหว่าง Mitsubishi และเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.